สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกันอีกครั้งครับกับผม KikDIY นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการนำจอคอมเก่าๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ เราบางทีเราก็ตั้งไว้ฝุ่นเกาะสนิมขึ้นอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ขายเป็นของเก่าไป ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แต่จริงๆมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอวิธีการนำจอคอมเก่าๆนะครับ มา ใช้ดูทีวีดิจิตอลทีวีดาวเทียม หรือเครื่องเล่นอื่นๆนะครับ ที่มีพอร์ตต่อ HDMI ครับ เพราะว่าผมจะนำเสนอวิธีการ ใช้ตัวแปลง HDMI นะครับ เนื่องจากว่าจอคอมตัวเนี้ยผมมีเนี่ยมันจะเป็นพอร์ต VGA ดังนั้น ผมจึงใช้ตัวแปลงที่อันนี้ครับ ก็คือจะแปลงจากHDMI ครับ ไปออกเป็นเนี่ยครับ HDMI ครับ ไปออกเป็น เห็นหรือเปล่าครับ เป็น VGA นะครับ เป็น VGA อันนี้ครับ มีช่อง VGA แล้วก็เลือกแบบมี Audio Output นะครับ อันนี้ครับ Audio Output มันจะเป็นแจ็คเสียบแบบนี้ครับ Audio Output นะครับ ถ้าหากเราไม่เลือกแบบมี Audio Output เราก็จะได้แค่ภาพไม่มีเสียงนะครับ เวลาซื้อก็โปรดสังเกตดูแล้วกันครับ ตัวนี้มีขายทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศครับ ถ้าซื้อจากต่างประเทศ AliExpress นี้ก็จะถูกหน่อย ในเมืองไทยก็รู้สึกจะสัก200-300เห็นจะได้ครับผม ครับ ผมจะใช้วันนี้ผมจะมาใช้กับกล่อง GMZ HD ครับ ตัวนี้ก็ นานแล้วครับ ตั้งแต่สมัยออกมาใหม่ๆดูเก่าแก่สภาพเก่าแก่นะครับ ใช้งานมา ก็ มีช่องเสียบ USB นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มีช่องต่อเนี่ย มีพอร์ต HDMI แล้วก็มีพอร์ต USB อีกพอร์ตหนึ่งครับ มี AV out แบบ แจ็ค 3.5 ครับ แจ็คไปเข้าครับ โอเคสายสัญญาณ เข้าอันนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะมาสาธิตวิธีการใช้งานของมันนะครับ ว่าต้องต่อยังไงปรับยังไงนะครับผม ครับ ต่อไปผมก็จะมาสาธิตวิธีการต่อใช้งานและการปรับแต่งมันเพื่อให้มันใช้งานได้นะครับ อันดับแรกเลยครับ เอาพระเอกของเรามาตัวแปลงเนี่ยต่อ ครับตัวแปลง HDMI to VGA นะครับ แล้วก็ เอาสาย VGA จากจอคอมมานะครับ ต่อเข้าไปครับ ดู ขั้วนิดนึง ได้แล้วครับ แล้วก็ สำหรับเสียงเนี่ยผมจะใช้ ลำโพงตัวนี้ครับ มันจะเป็น มีแจ็คต่อเสียงแล้วก็มีพอร์ตจ่ายไฟเป็น USB ซึ่งก็ถือว่าสะดวกเลยครับ เพราะว่าเราจะใช้ไฟจาก กล่องสัญญาณดาวเทียมที่เรามีจากช่อง USB ที่เรามีนะครับผม ครับ หลังจากเราต่อพอร์ตแล้วนะครับ ตัวนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยครับผม ฮะเสียบเข้าไป แล้วก็ อันนี้ แจ็คเสียงเสียบเข้าตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ตัวนี้ USB จ่ายไฟ ฮะ สะดวกมากอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ นำสายสัญญาณ RG6 ที่เข้าหัว F-Type แล้วก็ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมใช้หัว 11300 นะครับ เป็นหัวแบบสำหรับใช้งานกับกล่องตัวนี้ได้เลยครับ ต่อเข้าที่ LNBN นะครับ ต่อเข้าไปครับผม หมุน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  ครับ แล้วก็ อันนี้ต่อไฟเสียบไฟเข้าไปปุ๊บเสียบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ ให้เครื่อง สัญญาณดาวเทียมแล้วก็จอคอมทำงานนะครับผม เปิด on ปุ๊บจะขึ้นบูตนะครับ ฮะ จะเห็นว่าที่จอตัวเนี้ย มันจะขึ้นว่าไม่ support นะครับ โอเคไม่เป็นไร ไม่ support ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำให้มัน support สำหรับรุ่นนี้ on นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ก่อนให้มันบูตไป รอจนกระทั่งมันบูตเสร็จนะครับผม
แต่วันนี้จนถึง 31 มกราคมนี้เท่านั้น
จับรางวัลครั้งสุดท้าย 1 กุมภาพันธ์นี้
มันจะขึ้นว่ายังไม่ support นะครับผม
ฟังแล้วกดกระเป๋ารอเลยนะพี่ชาย รายละเอียดเพิ่มเติม 0 2817 9999
ซึ่งถ้าหากว่าเราจะปล่อยอย่างนี้นานไปสักพักหนึ่งมันก็จะดับ ดังนั้นเราจึงเข้าปรับแต่งนะครับ เอารีโมทมาครับ รีโมทมาครับผม แล้วก็
สวัสดีค่ะ
กดที่ปุ่มเมนูนะครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้วาโก้จัดโปรที่ทุกๆคนรอคอยเพราะว่าปกติปีหนึ่งโปรดีๆแบบนี้มีไม่กี่ครั้งเท่านั้นค่ะแต่ว่าแหมใกล้จะปีใหม่แล้วก็เลยจัดเป็นของขวัญมาให้คุณผู้ชมซะหน่อยนะคะกับโปรพิเศษโปรนี้เลยกางเกงชั้นในวา
แล้วก็เลื่อนไปตั้งค่าการแสดงผลนะครับ อัตโนมัติ เลื่อนมาที่ความละเอียดของภาพนะครับ
ในราคาเพียงแค่
เลือกเป็น 720p นะครับ
990 บาทค่ะคุณได้ยินไม่ผิดนะคุณได้กางเกงชั้นในจากวาโก้ ตัวแล้วก็มี10
แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น NTSC นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าตัวเตือน
ขอบลาย
มันก็จะหายไปแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับจอรุ่นนี้นะครับ
แบบนี้ หรือว่าจะเป็นขอบโบ ก็สวยเหมือนกัน
กด exit ออกไปได้เลยครับผม
คลาสสิกด้วย
ใช่
3ขอบแบบนี้เลยซึ่งวันนี้คุณผู้ชมปกติกางเกงชั้นในจากวาโก้แหมตัวหนึ่งก็หลาย
แต่สำหรับจอคอมบางรุ่นนะครับ
ราคาจะอยู่ที่ 2,050 บาทค่ะ แต่วันนี้โปรนี้โปรสิ้นปีจ่ายเพียงแค่ 990 บาทค่ะ
ครับแต่สำหรับจอคอมบางรุ่นมันอาจจะไม่ขึ้นเตือนแบบรุ่นนี้นะครับ ก็คือมันจะไม่ให้โอกาสปรับเลย ก็คือมันจะตัดมืดไปเลย อันนั้นเราก็ต้องเอาเครื่อง รับดาวเทียมของเราเนี่ยไปหาทีวีก่อนมาต่อ แล้วก็ปรับเป็นแบบที่ผมว่าก่อนนะครับ แล้วก็เอามาลองกับจอคอมดูว่ามัน support ไหมถ้าไม่ support เราก็ลองเลื่อน เปลี่ยนไปเช่นจาก 720 อาจจะเหลือสัก 460 หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่มันมีที่มัน support ได้นะครับ แล้วก็ลองมาต่อกับจอคอม ถ้ามันทำงานได้ก็โอเคเลยครับผม
คนกำลังจะบอกว่าอ้าวก็กางเกง
ลองดูครับ
กางเกงชั้นในแบบเดิมจริงๆแล้ว
ครับ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนอะไรดูได้สมบูรณ์แบบครับ
หาเมื่อไหร่ก็ได้ จึงสอนให้เราใช้เงินซื้อแต่ความสุข
ซึ่งถือว่าหากเราทำได้แล้วก็ใช้งานได้เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการนำของเก่า มาใช้ใหม่แบบมีคุณค่านะครับ ไม่ต้องทิ้งไปเปล่าๆครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆลอง นำไปใช้ดัดแปลงกับเครื่องหรือว่า กล่องหรือว่าจอคอมเก่าๆอะไรของท่านที่ท่านมีดูนะครับ เผื่อว่ามันจะได้เกิดประโยชน์มากกว่าที่มันเป็นอยู่นะครับ สวัสดีครับ